สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ว่าโทรถามฟัง เอาประเด็นแรกก่อนก็ได้ เอาประเด็นที่ FC คอมเมนต์มาเมื่อกี้ในเรื่องของลุงช่างกับป้าสวนผักน่ะ ในเรื่องลุงช่างเขาใช้คำพูดแรงใช่ไหม นะ ตรงนั้นไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปซีเรียส ก็มันเป็นธรรมดา ธรรมลึงเพิ่น เออ เขาเป็นธรรมดา แล้วเขาก็เป็นมีความชิน มีความชินอยู่แล้วกับเรื่องนี้ แล้วเขาก็เป็นอะไรที่เข้าใจกันน่ะ เจ้าบ่ต้องไปคิดยากนำเขานะ ในเรื่องนี้ไม่ต้องไปคิดยากนำเขา <coughs> โดยปกติแล้วถ้าคนเราอ่ะ ถ้าคนเราอ่ะ ชีวิตคู่ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ถูกใจกันจริงๆอ่ะ มันอยู่ได้ไม่นานขนาดนี้หรอก เออ ถึงจะใช้ความอดทนแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าไม่มีความรักต่อกันอ่ะ มันอยู่ได้ไม่นานค่ะ ค่ะ ใช่ เขาพูดหยอกกัน แล้วบาง FC บางท่านก็อาจจะคิดมากเนาะว่า เออ ใช้คำพูดอะไรรุนแรงอะไรหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็พอลลี่ก็ไม่ได้ไปฟังหรอกนะ แต่ว่าจากที่เคยได้รู้จักมาน่ะ เขาก็หยอกกันจังซี่ แล้วทีเนี้ยบางทีคำพูดก็อย่างที่ป้าพูดนั่นแหละ บางทีพูดไป พูดไปโดยที่ไม่คิด พอมาคิดได้ เดี๋ยวเขาง้อกันเอง เดี๋ยวเขาก็ง้อกันเอง ไม่เหมือนช่างตั้มนะ ไม่เหมือนช่างตั้มนะ เออ พูดไปแล้วคือพูดแล้วพูดเลย คือไม่รู้จะ ไม่คิดนะ ไม่คิดได้เหมือนลุงช่างนะ <laughs> สิบอก สิขายผัวก่อน ถ้าเป็นช่างตั้มน่ะ บอก เว้าแล้ว เว้าแล้วคือเว้าเลย บ่มีการมาคิดได้ ว่าข่อย ว่ากูเว้าผิดใจเขาบ่ จังซั่นจังซี่บ่ จนเราได้ทวงผู้ใด พี่น้องเอ้ย เออ ผัวข่อยนั่น แฮ่งฮ้าย แฮ่งฮ้ายกว่า ยิ่งเลวร้ายกว่าลุงช่างอีก เออ ช่างตั้มน่ะ ถ้ามันพูดอะไร <laughs> มันพูดอะไรไปแล้ว ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจนี่ มันจะไม่รู้สึกอะไรเลย มันจะไม่คิด ไม่มานั่งคิด ไม่มารู้สึกเหมือนลุงช่างเลยนะ ถ้าจะเป็นช่างตั้มน่ะ จนข่อยน่ะต้องได้ทวงเอา อีหลีนะ อันนั้นน่ะถือว่าสำหรับลุงช่างนะ เขายังรู้ว่าเขา เวลาเขาพูดอะไรไม่ดีหรือว่าพูดผิด เขายังพยายามง้อเมีย อันกับช่างตั้มนะ เราจะต้องได้ทวงเอานะ บางครั้งบางทีอะ จน 3 วัน 4 วัน เรางอนน่ะ มันไม่รู้เลย <laughs> มันไม่รู้เลยว่าเรางอน <laughs> จนเขาต้องบอกว่า มึงเหลียวเบิ่งหน้ากูดู บ่แม่นกูเครียดละบ่ เออ มันจังถาม มันจังถามว่ามึงเครียดหยัง <laughs> จังซี้ เออ พี่น้อง มันชีวิตคู่ของแต่ละคู่นะ มันต้องอยู่ในความเข้าใจกันเนาะ ค่ะ เออ จริง ๆ พี่เพียงช่างตั้มนี่จะเป็นไม่เหมือนลุงช่างนะลุงช่างยังถือว่าดีนะ พอพูดไปแล้วมานึกได้ ยังนึกได้ อันนี้ถ้าพูดไปแล้ว พูดแล้วพูดเลยค่ะ นะ มันไม่รู้หรอกว่าเราจะเจ็บช้ำน้ำใจหรือเราจะโกรธเราจะงอนอะไรไหม ไม่ค่ะ ไม่เคยมานั่งคิดตรงนี้ค่ะ ช่างตั้มนะ เล่นลุงเนี่ย ลุงช่างยังถือว่าดีนะ เออ บางทีการหยอกล้อกันอะไรอ่ะ เออ เข้าใจเนาะ แต่บางทีความรู้สึกของเมียน่ะ บางทีมันงอนนะ เออ ใช่ไหม แต่ลุงช่างเขายัง เออ จากที่ฟังป้าสวนผักเขาพูดน่ะ ยังมารู้ทีหลัง ยังมานึกได้ทีหลังว่าถ้าเป็นช่างตั้มนะ มันไม่มีนึกได้ค่ะ ไม่มีคิดได้ คือแล้วแล้วไปเลย พี่นางมาสวัสดีค่ะ ลุงคงไม่กล้าแล้วล่ะใช่ไหม ค่ะ เนี่ย อันอยากจะให้เปรียบเทียบ ถ้าสมมุติว่าเป็นการพูดกันแบบนั้นแล้ว ลุงเขาจะ เดี๋ยวเขาก็ง้อเอง เดี๋ยวเขาก็จะไอ้นี่เอง แต่ถ้าเป็นช่างตั้มมันเว้าแล้วเว้าเลยเด้ มันบ่ได้ว่ามันผิดอีหยังจักเทื่อเด้ เออ <laughs> อีหลี พี่ดวงนภา เฮาจะได้ทวงเอาได้ มึงเบิ่งหน้ากูดู กูหน้าเป็นจังซี่จักมื้อแล้ว เออ บ่แม่นกูเครียดแล้วบ่ มันจึงถามว่ามึงเครียดหยัง <laughs> แต่ละเทื่อนั้น <laughs> เออ นะ ลุงยังแคร์ความรู้สึกเมียมากกว่าช่างตั้มนะ มา เออ เอิ้นมันมาฟังแม่ <laughs> ลุงพลบอกว่า อย่าเท้น อย่าเท้นมาป้า มีแค่นี้ครับ ตำหนิผัวเอาใจเมีย ตำหนิผัวเอาใจเมีย ค่ะ นั่นละ <coughs> ค่ะ เออ แต่ว่าในเรื่องของชีวิตคู่น่ะ มันก็ต้องต่างคนต่างใช้ความอดทน แล้วก็รักษา เขาเรียกว่าสถานะของครอบครัวไว้ ทั้งสองคนเนาะ ถ้ารักษาแค่คนเดียว อีกคนไม่ยอมรักษา มันก็จะเป็น เขาเรียกว่า มันก็สิเป็นจุดแตกหัก จุดแตกหักได้ อย่างที่ผ่านๆมาก็เคยมีประสบการณ์ของการหย่าร้าง เคยมีประสบการณ์ของครอบครัวแตกแยก ครอบครัวหย่าร้าง ครอบครัวที่ล้มเหลว ชีวิตครอบครัวล้มเหลวเนาะ เพราะอะไร เพราะไม่มีความมั่นคง ไม่มีความอดทน แล้วก็ไม่ให้อภัยกัน ณ ตรงนั้นน่ะ มันคือจุดสำคัญของชีวิตครอบครัวนะ เออ บางคน คนที่ทำไม่ได้ก็จะรักษาสถานะครอบครัวไม่ได้ เหมือนอย่างที่เราเห็นกันที่เป็นตัวอย่างนะคะ นะ บ่ได้แซะนะ <laughs> เว้าเรื่องจริง <laughs> นะ บ่แม่นว่าสิเอาแต่ใจเจ้าของ ยามเครียดก็สิให้แต่เขาง้อ จั่งซี้ก็บ่ได้ สิอีหยังก็ต้องกูถูกคนเดียวก็บ่แม่นเด้ เออ แม่นบ่ กูนี่เป็นผู้ถูกกระทำ กูนี่เป็นคนที่ต้องอดทนที่สุด มันก็บ่แม่นจ้า ค่ะ นะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ ประเด็นที่เกิดขึ้นวันนี้ในเรื่องของคำพูดจา เขาคำหยอกล้อกัน ค่ะ เออ ค่ะ เว้าเรื่องอื่นจ้า <laughs> เว้า เอาประเด็นนี้ก่อน เอาประเด็นนี้ก่อน วันนี้เพิ่งไลฟ์แรกเนาะ ค่ะ มานิทาหัวหน้าข่อยว่า เอิ้นมันมาฟังเลย <laughs> จะฟังเทื่อเดียว ช่างตั้มกำลังเตรียมรถค่ะ พรุ่งนี้มีเดินทางอีกแล้ว ค่ะ ค่ะ เขาจะอย่างไรเขาไม่เท่าไหร่ เขารักษาครอบครัวเพื่อลูกให้ลูกเรียนสูงๆ ครอบครัวอบอุ่นจะได้เป็นตัวอย่างให้ลูกต่อไป ใช่ค่ะ นะคะ นะ สิ่งสำคัญก็คือความอดทนนะ ในครอบครัวน่ะ ถ้ามันความอดทนแล้วก็ เออ ใช่ ผัวเมีย ลุงป้าดีที่สุดค่ะนะคะ อาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับคนอื่นนะ อย่างครอบครัวหนู หนูก็คิดว่าหนู อย่างครอบครัวของหนูนี่ หนูก็คิดว่าครอบครัวหนูดีที่สุดนะ ในความคิดของตัวเองเนาะ แต่ต่างคนก็ต่างต้องคิดว่าครอบครัวตัวเองน่ะดีที่สุดใช่ไหม แต่มันมีบางคน มันมีบางคนที่คิดว่าครอบครัวตัวเองนี่ คือครอบครัวที่ไม่มีอะไรดีเลย เออ ไม่มีอะไร <laughs> มีแต่ความอดทน มีแต่ความ เขาเรียกว่า ที่คบกันมา ที่อยู่กันมา ก็เพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าความกดดันจากครอบครัวใหญ่ ซันวะ เออ ว่าถืกกดดัน จั่งได้อยู่นำกัน จั่งมีเขาเป็นฝาซีจั่งซี้แหม มันไม่ใช่ มันเป็นการตัดสินใจของตัวเอง แม่นบ่ ค่ะ